สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่เพจน้ำฝนคนดอยค่ะวันนี้เราจะมาทำเมนูอร่อยอร่อยกินกันนะคะซึ่งอันนี้ก็คือจะเป็นปลาห้วยนะคะเนาะปลาห้วยเนี่ยมันก็จะมีอ่าหลายขนาดเลยนะคะเนาะหลายแบบค่ะตัวเดียวเราจะได้แต่ปลาปลาแบบนี้นะคะแม่น้ำห้วยหมาเนี่ยปลาแบบนี้เยอะมากเลยมันก็จะมีสองชนิดนะทุกคนเนี่ยมันจะเป็นสีแดงแล้วก็สีแบบ เอ่อเทาๆนิดนึงนะคะเดี๋ยวเราเอาขี้ปลาออกแล้วก็มาทำเมนูอร่อยอร่อยกินกันค่ะ
又把我挂到那个天气。
สาปลาเสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวเราก็นี่เลยนะคะเนาะเราได้ผักกูดนิดหน่อยนะคะแล้วก็เดี๋ยวเอ่อแกงใส่ผักกูดนี่ค่ะแล้วก็เดี๋ยวเรามาปรุงรสนะคะ วันนี้เราจะมาแกงนะคะอันนี้ก็คือพริกสดกับกระเทียมค่ะเสร็จแล้วเลยเดี๋ยวเราก็จะใส่พริกเกลือผงชูรสสามอย่างลงไปนะคะนี่ก็คือเกลือแล้วก็ผงชูรสค่ะเสร็จแล้วเราใส่พริกป่นนะคะคนให้เข้ากันค่ะวันนี้เนี่ยไม่ค่อยมีผักกูดนะคะก็เลยได้ผักกูดน้อยส่วนใหญ่ก็จะเป็นปลานะคะเราใส่น้ำนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวปิดฝาอย่างเงี้ยค่ะโอ้โหปลาได้เยอะมากเลยวันเนี้ย สีสันก็คือแบบน่าทานมากนะคะดู ไปเดี๋ยวเราไปตั้งไฟกันนะคะ เราให้สุกอย่างเดียวเลยค่ะเราใช้เวลาไม่นานนะคะในการนึ่งปลาค่ะไม่แกะปลาสิ แป๊บเดียวปลาของเราเริ่มเดือดแล้วค่ะทุกคนน่าทานมากจะบอกว่ากลิ่นนี่คือแบบหอมมากๆเลยนะคะเนาะแกงอ่าแกงปลาข้างๆน้ำห้วยแบบนี้นะคะเนาะหอมหอมหอมมากเลยค่ะนี่นะคะเดี๋ยวแป๊บเดียวเราก็จะ <laughs> ลงแล้วนะคะเนาะหอมมาก ไม่รู้ว่าเมนูสุกของท่านพี่ๆคนไหนบ้างนะคะ ปลาของเราสุกได้ที่แล้วค่ะสีสันน่าทานมากเลยนะคะเนาะเดี๋ยวขออนุญาตจากที่น่ากินข้าวเลยค่ะกลิ่นคือแบบหอมมาก จากที่น่าเสร็จแล้วมากินข้าวด้วยกันค่ะวันนี้ลมพัดเย็นสบายๆนะคะเนาะนี่เลยค่ะนี่ก็คือใช้หม้อ <laughs> ความอร่อยอยู่ที่ก้นหม้อตรงนี้นะคะเนาะนี่มีผักกาดดองด้วยนะคะ
ใช่ ดูปลา น่ากินมาก
ไม่ได้คนดูก็คน过来了回来。
อื ม
อะไร
อร่อยจริงค่ะทุกคนอร่อยมากใช้มือทานข้าวนะคะวันนี้ กินข้าวข้างๆน้ำห้วยเลยตรงนี้เลย กับข้าววันนี้อร่อยมากๆเลยนะคะ นานๆทีนึงเราจะเปลี่ยนบรรยากาศมากินข้าวข้างๆน้ำห้วยค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย